สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องนายเดี่ยวคนชิวชิว วันนี้นำเสนอเมนู ไข่เจียวทรงเครื่อง เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบ และขั้นตอนในการทำกันเลยนะครับ นี่ก็คือวัตถุดิบต่างๆในการทำไข่เจียวทรงเครื่อง วัตถุดิบของเราก็ประกอบไปด้วย ไข่ไก่ น้ำปลา แครอทหั่นเต๋า ต้นหอมซอย หมูสับผัดกระเทียม ไส้กรอก ปูอัด หมูยอ หอมหัวใหญ่หั่นเต๋า มะเขือเทศ พริกไทยป่น เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะครับเดี๋ยวเราจะตีไข่ใส่ในชามก่อนนะครับ เราใช้ไข่ไก่สองฟองนะครับ ไข่ไก่เราใช้เบอร์สองนะครับ เมื่อตีไข่ใส่ในชามเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะนำน้ำปลาใส่ลงไปสักเล็กน้อยนะครับ ประมาณหนึ่งครึ่งช้อนชานะครับเสร็จแล้วเราก็จะเติมน้ำเปล่านะครับ เติมน้ำเปล่าประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ เดี๋ยวเราก็จะทำการตีไข่นะครับ ตีไข่ให้ทั้งหมดเข้ากันนะครับ ก็ตีนานๆยิ่งดีนะครับ ให้ไข่เรามีฟองอากาศเยอะๆนะครับ เมื่อเวลานำลงไปทอดกับน้ำมันร้อนๆแล้วจะทำให้ไข่ฟูน่าทานมาก เดี๋ยวต่อไปเราก็จะนำแครอทหั่นเต๋านะครับ ใส่ลงไป ใส่มากใส่น้อยก็แล้วแต่ชอบได้เลยนะครับ ไม่มีข้อกำหนดใดๆทั้งสิ้นนะครับ การทำเมนูต่างๆก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนะครับ ต่อไปเราก็จะใส่หอมใหญ่หั่นเต๋านะครับ ใส่ลงไป แล้วก็มะเขือเทศนะครับ มะเขือเทศนี้เราหั่นเป็นชิ้นนะครับ แล้วก็ตามด้วยไส้กรอกนะครับ แล้วก็ตามด้วยหมูยอนะครับ เครื่องเราจะเยอะนะครับ ก็คือไข่เจียวทรงเครื่องนะครับ จะหนักที่เครื่อง ต่อไปเราก็จะนำหมูสับผัดกระเทียมนะครับ ใส่ลงไป เมื่อใส่ทั้งหมดครบแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการตีไข่อีกครั้งหนึ่งนะครับ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะครับ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็จะพักไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปเตรียมกระทะที่จะทอดกันเลยนะครับ ก็นำกระทะตั้งเตานะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะใส่น้ำมันลงไปนะครับ น้ำมันก็จะใส่เยอะนิดนึงนะครับ แล้วก็ตั้งเตา รอให้น้ำมันร้อนนะครับ ใส่น้ำมันเยอะๆนะครับ จะทำให้เวลาที่เราเจียวไข่ จะทำให้ไข่ฟูดีนะครับ ก็รอให้น้ำมันร้อน ร้อนจัดๆเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะนำไข่ที่เราตีไว้ใส่ลงไป จะเห็นว่าไข่ที่เราตีไว้นะครับ ใส่ลงไปแล้วจะฟูดีมากเลยนะครับ สำหรับเมนูนี้ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับช่องนายเดี่ยวคนชิวๆด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆลงจะได้ไม่พลาดการติดตามนะครับ นี่เมื่อเราทอดมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ไข่ด้านหนึ่งเราก็ได้ที่แล้ว เราก็จะทำการพลิกกลับด้านไข่นะครับ แล้วก็ปล่อยทอดต่อไปอีกสักระยะหนึ่ง ให้ไข่เรามีความเหลืองน่าทานนะครับ ก็ปล่อยทอดไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ติดตามชมกันไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อนๆอยากจะลองทำตามก็ทำได้นะครับ ทำไม่ยากเมนูนี้ ทานกับข้าวสวยร้อนๆ รับรองว่าอร่อยมากครับ เมนูง่ายๆครับ หิวเมื่อไหร่ก็ทำทานได้เลยนะครับ นี่เราก็จะเช็คดูไข่ว่า ด้าน ล่างเราได้ที่หรือยังนะครับ เมื่อได้แล้วเราก็จะพลิกกลับด้านอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะเห็นว่าสีสันหน้าตาน่ารับประทานมากเลยนะครับ ไข่เจียวทรงเครื่องของเรา เดี๋ยวต่อไปนะครับ เราก็จะเตรียม ตักขึ้นได้แล้วนะครับ เพราะไข่เราสุกได้ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ปิดไฟเลยนะครับ เดี๋ยวก็จะนำ ตักขึ้นใส่ กระชอน พักสะเด็ดน้ำมันนะครับ แล้วค่อยนำไปใส่จานเตรียมเสิร์ฟนะครับ สีสันสวยงามมากนะครับ น่าทานจริงๆ เมนูไข่เจียวทรงเครื่องนะครับ เดี๋ยวเราไปจัดใส่จานเตรียมเสิร์ฟกันเลยนะครับ นี่ก็คือหน้าตาของไข่เจียวทรงเครื่องที่เราจัดใส่จาน เตรียมที่จะเสิร์ฟแล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะแต่งโรยหน้าด้วยผักชีสักเล็กน้อยนะครับ เพิ่มความสวยงามและน่าทานให้กับเมนูของเรานะครับ สำหรับเมนูนี้ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากติดตามช่องนายเดี่ยวคนชิวชิว ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ติดตามชมกันต่อว่าเมนูหน้านายเดี่ยวคนชิวชิว จะมีเมนูอะไรมานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกนะครับ สวัสดีครับ